ญาตพูดคร่าวๆนะครับจำนวนการสร้างเนี่ย เหรียญรุ่นแรกเนี่ยเนื้อทองคำเนี่ยก็สร้างกันอยู่ถ้าตีไปเนื้อทองคำเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยก็สร้างถ้าตีไปในตามตำราเนี่ยมันจะสิบ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสององค์นะครับแต่ผมตีว่าคร่าวๆว่าสิบเจ็ดถึงยี่สิบสององค์แล้วกันนะครับแล้วแต่ข้อมูลกันแต่คือน้อยมากแล้วก็มีเนื้อเงินเนื้อเงินหนึ่งร้อยยี่สิบองค์นะครับแล้วก็มีเนื้อนวะ เนื้อนวะ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ทองแดง สามพัน ประมาณนี้นะครับอ่าโอเคองค์นี้นำมาให้ชมเนี่ยเป็นทองแดงลมดำนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายกันแบบชัดเจนเข้าใจแบบ ท่านออกจากบ้านท่านไปเช่าได้เลยครับอ่าโอเค มาแนะนำดูเดี๋ยวรุ่นแรกกันนะครับสององค์นี้เป็นทองแดงลมดำนะครับโค้ดจะต่ออยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็นโค้ดกลมๆนะครับเป็นแฉกๆนะครับคล้ายๆครบดอกจัน อ่าแต่ถ้าเป็นโค้ดต่ออยู่ฝั่งเนี้ยจะเป็นรุ่นแรกเสริมปีสองพันหนึ่งร้อยสิบหกอันนั้นเดี๋ยวไว้เข้ามามีรีวิวให้ดูในเพจแล้วนะครับ และใน YouTube และช่องปิติสามหนึ่งนะครับก็อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับโค้ดจะอยู่มุมนี้นะครับอ่าเดี๋ยวจะให้ดูกันเลย เนี่ยครับการพิจารณานะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าเนื้อทองเหรียญรุ่นแรกนี่นะครับมีส่วนผสมตามตำราเลยก็จะมีส่วนผสมของเนื้อทองเหลืองเยอะ ผสม พระบูชาสมัยก่อนที่ทางวัดเอามาหลอมละหลอมเป็นส่วนมวลสารนะครับอ่าแล้วก็จะมีเนื้อสตางค์นะครับเดี๋ยวไปดูได้เลยนะครับตามประวัติเก่าๆทำให้เวลาผิว ลมดำเนี่ยจะมีสองลักษณะ ลมลมแบบเปิดๆแบบมันปูนิดๆและผิวตามจมูกตามเข่าเจาะเหลืองนิดหน่อยบางคนสับสนว่าเอ้เนื้อทองแดงทำไมเข่าทำไมผิวเวลาเปิดเปิดเปิดนี่ไม่ได้เปิดว่าผิวถลอกนะครับเปิดแบบคือลมมันมันออกมันปูอ่ะมันจะออกแบบเหลืองๆเพราะว่ารุ่นเนี่ยผสมพระบูชารุ่นพระบูชาสมัยก่อนเยอะมากที่เป็นเนื้อทองเหลืองไม่ใช่เป็นประวัติของคุณประสิทธิ์ปริชานได้เลยนะครับทำให้ผิวเวลาเปิดไม่ได้ออกแดง อ่าแต่มีส่วนผสมของทองแดงเยอะอยู่แล้วนะครับแต่มีส่วนผสมของทองเหลืองด้วยซึ่งทองเหลืองมาจากพระบูชาเก่าๆที่มาหลอมรวมเป็นมวลสารงั้นเวลาผิวไปเปิดนิดหน่อยจะออกเป็นเหลืองๆอ่าอย่างนี้ครับอันนี้คือผิวเดิมเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ผิวเปิดจากการใช้คือลมมันออกมันปูครับ มันมีลมออกประหลอดดำแล้วออกประหลอดก็มีออกลุงนิดๆก็มีออกมันปูก็มีก็แล้วแต่ชอบแล้วกันอ่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ให้พิจารณาความแท้ของภาพรวมก่อน หนึ่ง การดูพระเหรียญก็ต้องดูรอยตัดเป็นหลักด้วยส่วนใหญ่ๆนะครับซึ่งมีจุดตายชัดเจนมากรุ่นแรกแต่ที่ผมขอดูธรรมชาติก่อน จมูกนี่นะครับจะประมาณนี้นี่คือถือว่าโด่งนะครับ จะไม่ได้ออกเป็นสามเหลี่ยมแบบสามเหลี่ยมแหลมเปี้ยวอย่างนี้นะครับสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ จะออกเป็นคล้ายหัว เป็นแบบเนี้ยภูเขาแบบแบบภูเขาขึ้นมาแล้วบี้แบะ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 หน่อยแต่ถ้าเวลาจมูกโดนมันก็จะแบะลงไปอีกหน่อยแค่นั้นเองครับงั้นจมูกนี้ถือจมูกแชมป์แล้วนะครับ ก็มีลายกระหนกสองข้าง พระครูวิริยกิติหลวงปู่โต๊ะตอนที่ทำเหรียญรุ่นเนี้ยหลวงปู่ยังมียศเป็นพระครูอยู่นะครับทางทางธรรมนะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะซูมกล้องให้ดูการพิจารณาด้านหลังก็จะเป็นวัดประดู่ฉิมพีจันตินิสิงเหตรงรอยนี้นะครับ เอานี้ตามความเข้าใจของผมนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับตรงเนี้ยมันเหมือนกับเป็นบางคนบอกเป็นโค้ดก็ได้แต่ผมมองว่าส่วนตัวผมไม่ได้แย่ไม่ได้อ้างคิดแย้งนะครับแต่ผมเอาจากประสบการณ์นะครับจากที่ผมได้ข้อมูลมาอันเนี้ยผมมองว่ามันไม่ใช่โค้ดแต่เป็นคล้ายๆรอยกระแทกเหรียญออกจากบล็อกซึ่งเหรียญรุ่นแรกเนี่ย จะให้กองกระสาบเป็นผู้จัดสร้างนะครับอ่าให้กองกระสาบผู้จัดสร้างนะครับอ่า เห็นไหมครับหูเนี่ยก็จะมีการเก็บตะไบ นะครับ มีการเก็บตะไบเห็นไหมครับมีตรงนี้มีติ่งนิดนึงนะครับผิวจะเปิดออกเหลืองๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ขอบก็จะมีการแต่งแต่งหน่อยนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีรอยนูนนิดนึงจากการกระแทกของโค้ดนะครับ ฉลองอายุครบรอบแปดสิบปีสองพันห้าร้อยสิบนะครับวัดประดู่ฉิมพีธนบุรีนะครับ อ่าครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูภาพรวมทั้งสององค์แล้วเดี๋ยวจะให้ดูรอยตรงรอยตัดจะได้ดูง่ายนะครับอ่านี่ก็เหมือนกันนะครับความสวยงาม สององค์นี้ผมให้ความสวยผมให้ระดับสวยมาก สวยมากๆนะครับผิวเดิมมากๆพระดูง่ายพระบางอย่างเนี่ยดูง่ายสบายตาไม่ได้แค่สวยคือต้องจับมาแล้วแท้เลยอะครับจับมาแล้วดูง่ายครับ อ่าเห็นไหมครับเหมือนกันเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ มีติ่งตรงนี้นิดๆนะครับ อ่าดูหูนะครับมีการตะไบหน่อยนะครับ มีขอบตรงนี้นิดนึงดูง่ายนะครับตรงนี้ออกเป็นลุงแมงทับนิดๆเลยนะตรงนี้ถือว่า ผมว่าสวยมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดู นะครับ จากรูปก่อนนะครับได้เดี๋ยวไปทีเดียวเลยไม่งงแน่นอน เข้าใจง่ายๆ อ่านี่นะครับ อ่านี่นะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูรูปด้วยนะครับจะได้เข้าใจง่ายก่อนจะไปดูตัวจริงนะว่าเหมือนกันหรือเปล่า ทั้งสามองค์นี้สังเกตไหมครับ หูข้างนี้นะครับจะตัดไม่ อ่านี่นะครับจะตัดไม่เต็มอ่าเดี๋ยวกันผมขออนุญาตนะครับโทษนะ อ่านี่นะครับ หูนี่นะครับจะตัดหยาบเป็นเครื่อง slope เห็นไหมครับตัดหยาบเป็นเครื่อง slope เห็นไหมครับ อ่าและตรงนี้นะครับจะเหมือนคล้ายตัดเต็มเข้าไปแล้วก็เว้าออกมานะครับตัดเต็มเข้าไปแล้วเว้าออกมานะครับ ตัดเต็มเข้าไปแล้วเว้าออกมานะครับอันนี้เป็นทองแดงรมดำเหมือนกับสององค์นี้เลยนะครับอ่าและตรงนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับจะเหมือนมีสามขีดเห็นไหมครับ อยู่ตำแหน่งประมาณหู หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแล้วก็เป็นภูเขาหน่อย ภูเขาหน่อย ภูเขาหน่อยโอเคนะครับชัดเจนชัดเจนมากแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเบอร์ในรูปไม่มีถ่ายแต่อยู่ตรงประมาณมุมนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูตัวจริงเลยดีกว่า นี่นะครับ มุมนี้นะครับตอนประมาณสักสามนาฬิกาจะมีคล้ายเนื้อเว้าลงมาหน่อยนะครับและตรงนี้จะมีสามขีดเป็นภูเขาเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ว่าเหมือนในรูปที่ผมไม่ดูหรือเปล่า อ่าผมขออนุญาตให้ดูมุมนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับโทษนะครับเดี๋ยวขอจับปรับกล้องนิดนึง เห็นไหมครับอันนี้เหมือนไหมครับเนี่ยสามขีดตรงนี้เห็นไหมครับ สามขีดเป็นภูเขา อ่าแล้วตรงนี้ดูหูครับเหมือนไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไฟช่วยหน่อยนะครับ มันมืด อ่านี่นะครับเห็นเลย เห็นไหมครับเป็นเหมือนที่ผมบอกไหมครับ อ่านะครับ อ่าตรงนี้ครับเหมือนสามขีดแล้วเป็นภูเขาเห็นไหมครับ และตรงสามนาฬิกาที่ผมบอกนะครับจะมีเนื้อเว้านี่ครับจะเป็นเนื้อเว้าขีดหนึ่ง อ่านี่นะครับดูง่ายสบายตาเลยครับเดี๋ยวดูอีกเหรียญนี้ครับ นี่ก็เป็นจุดจ่ายตังค์เลยนะครับ เห็นไหมครับ โหนี่ตัดไม่เต็มไหมครับได้ดูในร่องนี้นะครับ ขอโทษนะครับในดูในร่องนี้ไหมครับเป็นอย่างที่ผมให้ดูในรูปนะครับอ่าดูนะครับ อ่านะครับแล้วว้าวแล้วก็ลงมาตรงมุมนี้ไหมครับจะเหมือนเป็นแท่งสามขีดแล้วเป็นภูเขาเห็นไหมครับแต่และเนื้อนวะกระไหลทองก็เหมือนกันนะครับแต่เพียงว่ากระไหลเนี่ยไอ้ตรงภูเขาจะไม่ชัดมากขีดก็จะไม่ชัดเพราะว่ามีเนื้อกระไหลทองเขามันไปบังใช่ไหมครับแต่ก็ยังเห็นเป็นลายๆแน่นอนครับแล้วมุมนี้ก็จะเป็น ประมาณที่สามนาฬิกาก็จะมีขีด เห็นไหมครับเห็นยังครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดู ประมาณตรงนี้นะครับ อืมนี่นะครับ เห็นไหมครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกข้างหนึ่งครับ ก็เป็นเราตัดพระแท้ดูง่ายครับ เห็นไหมครับ อ่าจะเหมือนเหมือนเหมือนกันนะครับ นะครับดูนะครับ อืมอ่ะให้ดูหน้าตานะครับเดี๋ยวผมจะจิบ คู่อ่านี่นะครับ เนี่ยสวยมากเลยนะครับเนี่ยจมูกก็ประมาณนี้นะครับอ่าดูโค้ดนะครับผมบอกจะมีความคมลึก เป็นมิดกลมๆเลยนะครับและเป็นดอกเป็นอ่า ดอกดอกจันนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูหูนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นเม็ดหน่อยและมีแต่งตะไบอยู่ข้างบนนะครับ ผิวนี้ดูง่ายนะครับที่เอามันปูนะครับ หรือเหมือนลมดำบางๆอะนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูหน้าครับครับจมูกนี่ถือว่าสมบูรณ์ทั้งคู่ครับประมาณนี้เลยครับ อ่าดูโค้ดนะครับ จะเป็นโค้ดตอกนะครับจะหล่อในตัวไม่ได้นะครับ เม็ดกลมดิกเลยนะครับ อ่าดูหูครับเหมือนกันไหมครับ อ่านี่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเทียบรอยตัดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับตัดหยาบเป็นตรงนี้เป็นภูเขาแหลมแล้วโค้งเข้ามา ตรงนี้จะเป็นเหมือนสามขีดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเป็นภูเขาหน่อย อ่าแล้วมุมนี้เห็นไหมครับที่ผมบอกขีดอยู่นี่ อยู่นี่ เห็นไหมครับ นะครับดูหูเหรียญนะครับจำไม่ดีนะครับ เห็นไหมครับ นี่ข้างหนึ่งก็จะเป็นเหมือนภูเขาเข้าไปเต็มแหละเนื้อตัดเต็มแล้วตัดสลบออกมาเห็นไหมครับ เนี่ยครับเหมือนกันเลยนะครับนี่ดูจำให้ดีเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็น เป็นนาทีทองนาทีถูกเลยนะครับที่นำมาให้ดูเพราะมีถึงสองเหรียญและสองเหรียญที่สวยดูง่ายนะครับ โอเค